ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขตำลาวของพี่วาดนะคะ งวดนี้มาแปลกๆนะคะ พี่วาดหายทั้งสองโตหายทั้งสามโตนะคะหายทั้งเลขความฝันนะคะเพิ่นฝันเลขตรงกันนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพี่วาดตำลาวงวดวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกแปด นะคะ
จ้า
ค่ะพี่วาดสวัสดีค่ะ
จ้า
หนูโทรไปสองรอบคิดว่าพี่ไม่ว่างหนูก็เลยยกเลิก ตอนนี้ตอนนี้สะดวกแล้วใช่ไหมคะ
อ่า พี่จะคอยดูโทรศัพท์ สะดวกสะดวกจ้ะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อ
ตั้งกล้องแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ตั้งแล้วค่ะ วันนี้มันมีแนวทางความฝันด้วยเหรอพี่
เออเมื่อคืนพี่ฝันพอดี
ฝันฝันดีไหม
ฝันดี ฝันว่ามีคนมาเต็มบ้านพี่เลยมาเป่าเค้กวันเกิดให้พี่ พี่เกิดวันที่ยี่สิบเก้าไง
อ๋อ
แต่จริงๆยังไม่ถึงวันเกิดพี่นะ
จ้า
อ่า พี่ก็เลยเอาวันเกิดเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยฝันไง
แล้วแล้วบ้านเลขที่อะไร
อ่า
คนมาเต็มบ้าน
อ๋อ บ้านเลขที่มันออกไปแล้วงวดที่ผ่านมานี่
สี่สี่หกเหรอคะ
ห้าสี่สองไอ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 หนึ่งสี่สี่หนึ่งห้าแต่ของพี่มันเป็น ไอ
อ๋อ มันออกลาว
หมู่สอง เออมันออกลาไปแล้ว
อืม
อืมเมื่อคืนฝันสั้นๆเลยนะฝันแบบ
ท่าน
นอนหลับไปดูอาม่ามาเปลี่ยนเพื่อนให้ม่านอนหลับไปฝันสั้นๆเลยฝันแล้วก็สะดุ้งตื่นมาในกาปลุกเลยอ่ะฝันตอนเช้าอ่ะพี่เพิ่งตื่นอ่ะพี่ตื่นตอนหกโมงครึ่งอ่ะ
อืม อืม ค่ะ ฝันดีเนาะ
อืม
มีคนมา
อืม
อวยพรวันเกิดให้ แล้วแล้ววันนี้แนวทางตำลาว
อืม
นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
จ้าจ้าจ้า วันที่ยี่สิบหกเดือนเก้านะคะหกแปดเด่นบนหกกับสี่
หกกับสี่เด่นบน
อ่าเด่นบนล่างหกกับสี่
บนล่าง หกกับสี่
สองตัว
สองตัว
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สี่หก
สี่หก
ศูนย์หกสี่หกสามหก
ศูนย์หกสี่หกสามหก
แล้วก็ศูนย์สี่สี่สองสี่หนึ่ง
ศูนย์สี่สี่สองสี่หนึ่ง
อืม แล้วมันพี่ให้สามตัวเรื่องวันนี้
ค่ะ
สามตัวมีสองสี่หกกับสามสี่หก
สองสี่หกสามสี่หก แล้วก็
จ้า
ให้ลงแนวทางความฝันด้วยใช่ไหมพี่
จ้าจ้าจ้า
ความฝันนี่สอง
เพิ่มมันออกลาว
สองเก้าใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
อ๋อ ทั้งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ไปกลับบนล่างเหมือนเดิม คือต้องตามทุกงวด
จ้า
เอฟ ซี บอกว่าถ้าแนวทางของพี่วาดถ้าหลุดก็ไม่เกินสองงวด งวดงวดนี้งวดที่สามน่าจะเข้า
จ้าจ้า พี่พี่มดฝันเนี่ยฝันนะพี่ฝันอยู่อยู่อยู่บ้านที่ที่พี่ทำงานเนี่ยบ้านเลขที่เขาก็ยี่สิบเก้า
บ้านหลังนี้เหรอคะ
บ้านที่พี่อยู่เนี่ยทุกวันเนี้ยบ้านเลขที่ยี่สิบเก้านะบ้านเลขที่ที่กรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
แล้วพี่ก็เกิดวันที่ยี่สิบเก้าไง
อ๋อ เลยตรงกัน
ตรงกันพี่ก็เลยอยากลงเผื่อออกลาวไง
เลขบ้าน สองเก้าเหมือนกัน
อืม
ถ้าถ้าเป็นสองเก้าแล้วเลขเลข รู้สึกว่าจะเน้นเน้นแถวบนเน้นสี่หกใช่ไหมพี่
จ้าจ้าเน้นหกนะ
เพราะว่าเลขสามตัวพี่บ้านให้แต่สองสี่หกแล้วก็สามสี่หก สรุปว่าแนวทางของพี่วาดตำลาวงวดวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกแปด เด่นบนล่างมีหกกับสี่ จับคู่ ศูนย์หก
จ้า
สี่หก สามหก ศูนย์สี่ สี่สอง สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ความฝันนี่ก็คือ สองเก้า บ้านเลขที่ก็คือ สองเก้า วันเกิดพี่วาดก็คือเกิดวันที่
อ่า
ยี่สิบเก้า เลขสามตัวก็คือสองสี่หก
อ่า
สามสี่หก น้ำหนักเท่ากันใช่ไหมคะ
จ้า
เลขสามตัว สองสี่หก สามสี่หก ทั้งหมดทั้งมวลนี้
จ้าจ้าจ้า
ไปกลับ
จ้าจ้า
ไปกลับบนล่าง พี่วาดมีอะไรฝากถึง เอฟ
จ้า
ซี อีกไหม
ก็บอก เอฟ ซี เฮงๆนะงวดนี้จ้า
ค่ะ ขอบคุณพี่วาดมากๆนะคะ ที่ให้แนวทางวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพี่วาดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพี่วาดนะคะ แนวทางของเพิ่น งวดนี้มาแปลกนะคะ เพิ่นให้ทั้ง ความฝันให้ทั้งเลขสองโตให้ทั้งสามโตนะคะ เพราะมันจริงเลขสามโตเพิ่นบ่ให้โดนแล้วนะคะนานแล้วบ่ให้เพิ่งจะกลับมาให้อีกนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝัน เอ่อวันเกิด คนมาอวยพรวันเกิดเต็มบ้าน วันเกิดเพิ่นเกิดวันที่ยี่สิบเก้านะคะ เลขบ้านอยู่บ้านที่เพิ่นทำงานก็คือสองเก้าคือกันนะคะก็บ่รู้ว่ามันจะเป็นแนวทางตำลาวหรือ หรือแนวทาง รัฐบาลไทยก็บ่รู้นะคะนนทิยาก็ทายทำให้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ามันเลขตรงกัน แล้วก็เป็นฝันฝันดีนะคะ มีคนมาอวยพรให้มามานิยมชมชอบนำนะคะ เพราะว่าเป็นวันเกิดของเพิ่นนะคะว่าเป็นจริงวันเกิดอีก อีกนานนะคะกว่าจะถึงนะคะ สรุปว่าในคลิปนี้เป็นแนวทางของพี่วาดนะคะตำลาวงวดวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกแปดนนทิยาจะอธิบายตัวเลขอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่นให้บ่เข้า บ่เข้าสองงวดแล้วนะคะ กับบางงวดก็เข้าแต่ตัวรูดนะคะ นะคะ ผู้ใดมัก มักวิ่งรูดก็คือเด่นมี หกกับสี่เด่นบนนะคะ แนวทางของพี่วาดตำลาวงวดวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกแปด นะคะ ตำลาวเด่นเด่นหกบนล่างนะคะ บนล่างมีหกกับสี่นะคะ ตัวเด่นนะคะ จับคู่ให้ศูนย์หก สี่หก สามหกนะคะ ศูนย์สี่ สี่สอง สี่หนึ่งนะคะ เลขความฝันนี่ตัวกันคือความฝันคือสองเก้านะคะ เพิ่นฝันว่ามีคนมาอวยพรวันเกิดให้เพิ่นเกิดวันที่ยี่สิบเก้าเลขบ้านที่เพิ่นทำงานอยู่ก็คือสองเก้านะคะ ทั้งหมดทั้งมวล เลขตรงกันนะคะ แล้วก็เลขสามตัวเพิ่นให้มา สองสี่หก สามสี่หกนะคะ เพิ่นเน้นแถวบนนะคะ เอ่อถ้า เอฟ ซี คนเก่าจะรู้นะคะว่าของพี่วาดแถวบนนี่จะเป็นบนแถวล่างนี่จะเป็นล่างนะคะ ถ้าเลขเพิ่นมาจะมาตรงๆนะคะ นะคะจดจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะเขาก็มาลุ้นนำกันว่าตอนเย็นๆ ไปเที่ยวประเทศลาว แนวทางของพี่วาดจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ เอาไว้เปรียบเทียบกับหลายอาจารย์นะคะ แนวทางความฝันนี่ก็มาได้ทั้งรัฐบาลไทยทั้งลาวนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพี่วาดตำลาวนะคะ